5 สิ่งที่ช่วยให้มนุษย์เงินเดือนประสบความสำเร็จทางการเงิน จะมีอะไรบ้างอยากชวนทุกคนมาคุยในคลิปนี้พร้อมๆกันครับ สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขครับคลิปนี้นะฮะอยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันครับกับความสำเร็จทางการเงินของมนุษย์เงินเดือน ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราชวนคุยไปเนาะว่าเงินเก็บ1ล้านบาทแรกอาจจะยากที่สุดครับซึ่งหากใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้น สามารถไปดูย้อนหลังได้ แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ จริงๆผมคิดว่ามันมีความต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะเรื่องของเงินเก็บนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นมุมมองเรื่องของมนุษย์เงินเดือนนะครับเพราะว่ามนุษย์เงินเดือนก็ต้องยอมรับครับว่ามีข้อจำกัดเนาะนะครับซึ่งผมเองก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันนะฮะสิ่งที่เรามีข้อจำกัดคืออะไรเงินเดือนถูกไหมนะครับที่อาจจะไม่ได้ปรับขึ้นแบบหวือหวามากนะฮะหรือว่าปรับขึ้นแบบตลอดเลยนะครับรวมถึงเรื่องของเวลานะครับแล้วอะไรล่ะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จทางการเงินได้ก็เลยอยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับซึ่งไอเดียเนื้อหาเนี่ยนะครับจริงๆมันก็มาจากตัวผมเองนะฮะที่ ผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งเนาะนะครับที่ตกผลึกมาได้ไอเดียได้มุมมองมานะครับจากการพูดคุยกับหลายๆคนเหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดรับคำปรึกษาเนาะว่าหากใครสนใจอยากให้เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินอยากปรึกษาพูดคุยกันนะครับตรงนี้สามารถส่งข้อมูลเข้ามาได้หรือว่าเข้าไปสมัครที่หน้าเว็บไซต์ Lumpsum ก็ได้นะครับซึ่งมันก็จะมี3แพ็กเกจด้วยกันนะฮะก็คือเป็นการส่งข้อมูลเข้ามานะครับสอบถามปัญหาเนาะนะครับสอบถามปรึกษาเกี่ยวกับการเงินนะครับหรือว่า นัดพูดคุยกันนะครับแบบ1ต่อ1นะครับหรืออีกแบบหนึ่งนะฮะก็คือการพูดคุยกันแบบ1ต่อ1แล้วให้ผมเนี่ยติดตาม follow ไปด้วยนะครับซึ่งแบบหลังสุดนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายซึ่งหากใครสนใจนะฮะสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ Lumpsum หรือว่า Facebook ของ Lumpsum ก็ได้นะครับโอเคไปเข้าเนื้อหากันดีกว่าฮะว่า5สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางการเงินได้นะครับในฐานะที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมีอะไรบ้างครับข้อ1เลยนะครับคือมีความ specialist ในงานที่คุณทำครับหรือว่ามีความรู้ลึกรู้จริงนะฮะจริงๆในช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเราเห็นประเด็นเรื่องของ ChatGPT เข้ามาเนาะนะครับเรื่องของ AI เรื่องของหุ่นยนต์ต่างๆนะครับหรือว่า ระบบทางเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะเข้ามาแทนคนนะครับแต่ว่าเราเชื่อว่า1สิ่งครับที่มันไม่สามารถทดแทนได้แบบ 100% เลยนะฮะก็คือความ specialist ในงานนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ส่งผลต่อรายได้ของคุณครับว่าถ้าสมมติคุณมีเป้าหมายการเงินอยากประสบความสำเร็จทางการเงินถ้าเราโฟกัสในเรื่องของงานของเราให้รู้ลึกรู้จริงเนี่ยนะครับที่ ไม่สามารถมีใครเข้ามาแทนที่ได้แบบ 100% เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะก็มีโอกาสครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะอัพเงินเดือนได้นะครับหรือว่ามี skill มากพอนะฮะที่จะมีรายได้สูงๆได้ครับดังนั้นประเด็นนี้ผมว่าก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่จะเป็นส่วนช่วยนะครับเป็นผลระยะยาวเนาะเพื่อให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางการเงินได้ ข้อถัดมาครับข้อที่2ครับคือการสะสมเงินต้นนะฮะตรงนี้ก็ต้องยอมรับเนาะว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีรายได้สูงมีความรู้ลึกรู้จริงนะครับแต่ว่าพื้นฐานการเงินเลยหากคุณอยากประสบความสำเร็จทางการเงินนะครับคือคุณก็จำเป็นที่จะต้องสะสมเงินต้นแบ่งเก็บออมก่อนนะครับซึ่งจะใช้วิธีไหนตรงนี้ก็แล้วแต่ถนัดเลยเนาะข้อถัดมาข้อที่3ครับคืออาชีพเสริมช่วยเร่งเงินต้นนะครับปัจจุบันก็ปฏิเสธไม่ได้ฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีงานหนึ่งงานอาจจะไม่เพียงพอเนาะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงถึงแม้คุณจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่ามันก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงมากอยู่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณมีรายได้เสริมนะฮะจากสิ่งที่คุณชอบจากสิ่งที่คุณสามารถทำได้เนี่ยนะครับในยุคนี้เราคิดว่ามันก็ยังจำเป็นอยู่นะครับซึ่งอีกมุมมองหนึ่งนะฮะนอกเหนือจากเงินก้อนนี้จะช่วยให้คุณปิดความเสี่ยงในงานที่1แล้วนะครับจากงานประจำของคุณแล้วมันยังสามารถช่วยให้คุณเนี่ยมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เร่งเงินต้นเพื่อไปสู่เป้าหมายการเงินได้ครับและสำหรับข้อที่4ครับคือการลงทุนวงเล็บว่าระยะยาวนะครับตรงนี้ผมว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่เราก็จำเป็นที่จะต้องโฟกัสอยู่เนาะนะครับว่าการลงทุนเนี่ยที่เราพูดถึงกันบ่อยๆเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยลงทุนวันนี้อีก1เดือนต้องได้เลยนะฮะอีก1ปีจะต้องได้ผลตอบแทนแบบเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลายๆคลิปที่เราสะท้อนให้เห็นเนี่ยนะครับก็คือเอ้ยจริงๆเราคาดหวังผลตอบแทนระยะยาวนะเดือนนี้คุณอาจจะสะสมเงินต้นได้มากนะฮะเดือนหน้าอาจจะได้น้อยหน่อยนะครับแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อมันคำนวณกับผลตอบแทนระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายจะทำให้คุณเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายการเงินได้ดังนั้นตรงนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นเบสิกครับที่คุณก็ไม่ควรละเลยเช่นเดียวกันและสำหรับข้อสุดท้ายข้อที่5ครับคือเรื่องของสวัสดิการบริษัทนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เราไม่ค่อยได้หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันเนาะนะครับแต่หลังจากที่ผมเนี่ยได้พูดคุยกับหลายๆคนนะฮะที่เข้ามาวางแผนการเงินร่วมกันมาปรึกษาการเงินนะครับกลับกลายเป็นว่าอันนี้เป็นหนึ่งประเด็นเหมือนกันครับที่เป็นส่วนช่วยทำให้เขาเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายการเงินได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือเรื่องของสวัสดิการบริษัทเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะฮะ PVD นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่เขาช่วยเราเก็บเงินแล้วมันยังมีในส่วนของตัวเงินสมทบเข้ามาด้วยถูกไหมเพื่อให้เราเนี่ยนะฮะเหมือนได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับหรือว่าหลายๆที่เนี่ยนะครับมีสวัสดิการในเรื่องของ ค่ารักษาพยาบาลเนาะนะครับทั้งตัวบุคคลเองนะฮะรวมถึงคนในครอบครัวด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยสามารถแบ่งเบาภาระได้แบบไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่เห็นมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของค่าเล่าเรียนบุตรนะครับค่าประกันชีวิตของตัวเองนะฮะค่าประกันชีวิตของคนในครอบครัวนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับสวัสดิการก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วน top up ครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จทางการเงินได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าในมุมของพนักงานเนาะนะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนงานอยาก shift งานนะครับผมมองว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราก็จำเป็นจะต้องดูเหมือนกันครับว่าเขามีสวัสดิการนอกเหนือจากสวัสดิการพื้นฐานอะไรให้เราบ้างนะครับเพราะว่ามันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้เช่นเดียวกันส่วนใครนะฮะที่เป็นผู้ประกอบการนะครับแล้วได้ดูคลิปนี้เนาะนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราช่วยสวัสดิการของพนักงานเนี่ยนะครับอีกมุมนึงเนี่ยผมเชื่อว่า เมื่อพนักงานมีความกังวลในเรื่องของเงินน้อยลงเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่องานเนี่ยที่ดีขึ้นได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะก็ลองเอาไปเป็นไอเดียลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับองค์กรของคุณก็ได้เนาะนะครับโอเคทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น5ประเด็นครับที่อยากชวนทุกคนเนี่ยมาพูดคุยกันสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างผมนะฮะหรืออย่างเราๆเนาะนะครับก็ลองเอาไปดูว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งคุณจะสามารถทำยังไงได้บ้างเพื่อให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางการเงินได้นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับแผนการเงินของคุณแล้วกันนะครับส่วนใครนะฮะสนใจที่จะปรึกษาการเงินเนาะนะครับพูดคุยกันนะฮะวางแผนการเงินร่วมกันนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ Lumpsum นะครับหรือว่า Facebook ของ Lumpsum ก็ได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาสอบถามแอดมินของเราก็ได้นะครับโอเคก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ